น้องเนยซูกุชิเองนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยก็มีไอเทมดีๆนะคะ มานำเสนอสาวๆสวยๆทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ GRIP Whip Cream Sport Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกมี 2 สีนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็สีเนื้อด้วยกันนะคะ จะเป็นนะคะ ครีมกันแดดเนื้อบางเบานุ่มฟูปราศจากนะคะ ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ แล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเนยก็จะมาสาธิตวิธีการทาให้ดูนะคะ แต่ว่าน้องเนยนะคะจะขอเลือกสีเนื้อนะคะ มา ทาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าจะเป็นยังไงกัน ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะน้องเนยเลือกสีเนื้อมานะเดี๋ยวเนยจะเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง นี่จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ขนาด 15 กรัมด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเนยจะทาให้ดู ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อสินค้า เดี๋ยวเนยจะติดแฮชแท็กแล้วก็ข้อความไว้ด้านบนนะคะ เอาไว้อย่างนี้ได้ปะ <laughs> นมใหญ่ใส่อะไรก็ได้ อันนี้นะคะน้องเนยทามาแล้วนะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ แต่ว่านะคะครีมกันแดดของเราตัวนี้พิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลย ที่แบบว่าคือสามารถไม่ว่าจะเป็นแบบทาหน้าได้แล้วนะคะ ก็จะทาทั้งคอแล้วก็ลำตัวเราได้หมดเลย ทาแขนทาตัวได้นะคะ ตัวนี้นะคะคือจะเป็นเนื้อบางเบานะคะ มีสารสกัดนะคะ SPF นะคะ50บวกๆนะคะ มีทั้งวิตามิน C และ E นะคะ นี่เห็นไหม ขวดนี้นะกล่องนี้นะ เดี๋ยวเนยทาให้ดูแล้วนะ <laughs> นี่นะคะ อยากให้ดูว่าเนื้อครีมเขาแบบบางเบามาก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  แล้วก็ตัว นี้นะคะ แล้วตัวนี้คือดีอย่างหนึ่งคือ เวลาเราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เวลาเหงื่อออกเนี่ยคือมันจะช่วยทำให้หน้าเราฉ่ำวาวทำให้ผิวเราฉ่ำวาวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่เป็นคราบด้วย เดี๋ยวเนยจะทาให้ดูนะคะ นี่คือทาผิวได้เลยนะ เห็นไหมมันจะกลมกลืนกับเนื้อเราเลย เนี่ยน้องเนยเป็นคนมีขนเยอะมากนะ แต่คือไม่ติดขนเลยนะเพื่อนๆค่ะ ไม่ติดขนเลย ทาแค่นิดเดียวเห็นไหม ทาแค่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูความแตกต่างนะคะ ทาแค่นิดเดียวจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการโดนน้ำดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกัน เดี๋ยวเนยจะไปขอทาให้หมดตัวก่อน อันนี้เนยทาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือทานะคะ กับอันนี้คือไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวเนยจะมาเอาน้ำฉีดนะคะว่านะคะ มันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่าจ้ะ เพื่อนๆคะดูนะคะ นี่คือแรงของน้ำนะคะ นี่แรงจากสายยางเลยนะเพื่อนค่ะ ดูดีๆนะ นี่นะคะ ดูดีๆนะ ฉีดแรงๆเลยเห็นไหม คือยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้ายิ่งแบบว่าเราไปออกกิจกรรมแล้วมันแดดๆเนี่ย คือมันจะทำให้ผิวเราหน้าเราฉ่ำมาก นี่อ่ะดูดีๆนะคะแล้วเนยจะให้ดูหน้านะคะ ที่เนยทามาแล้วนะคะ ว่าคือมันจะแบบกันน้ำได้ขนาดไหน นี่น้ำแรงดันของน้ำนะคะเพื่อนคะ ดูนะคะ จะเขย่านมทำไมคะ ดูนะคะเพื่อนคะ น้ำแรงมาก เป็นยังไงคะ ไม่ลอกเลย ฉีดอีกทีนึงนะคะ
ตากล้องเปียก
สะใจมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ เป็นยังไงคะ เชื่อเนยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเนยจะติดแฮชแท็กข้อความไว้หมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะนี่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พกพากันนะคะ พกพากันได้เลยนะคะ หลอดเล็กๆง่ายๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ